I was busy thinking.
สวัสดีครับ วันนี้มาคอนเทนต์เรื่องของการหาแอปแต่งรูปให้ผอมนะครับ จริงๆมันมีหลายแอปนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมลองใช้ Meitu ครับ เพราะว่าผมใช้บ่อยนะครับ แล้วก็ลองใช้ดูมันก็โอเคนะครับอ่ะ ยังไงเดี๋ยวผมจะลอง แต่งให้ดูนะครับ เอารูปสาวอวบนะครับ แต่งให้ดูผอมนะครับ ก็ สำหรับ Meitu นะครับ มันมีทั้ง iPhone นะครับ มีทั้ง Android นะครับ เราเปิดเลยครับ เดี๋ยวไปเลือกรูปนะครับ ผมเลือกรูปมานะครับ ผมเอารูปนี้ อันนี้ผมลองแต่งดูนะครับ เดี๋ยวออกก่อน ต้องขออนุญาตเจ้าของต้นฉบับรูปด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า เพราะว่าผมโหลดรูปนี้เป็น รูปฟรีครับ มาจาก เว็บฟรีครับ ชื่อว่าอันนี้ครับที่ผมโหลดมา นี่ครับ Pixabay ครับ แล้วก็ search นะครับ ผมเคยรีวิวแล้ว หรือว่าเพื่อนๆ search ใน Google ก็ได้ครับ รูปฟรีมันจะขึ้น Pixabay มานะครับ อ่ะ ผมเอารูปนี้ครับ รูปนี้น้องก็จะอวบหน่อย ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนไทยนะ ผมขออนุญาตเจ้าของรูปด้วยนะครับ หรือว่าเจ้าของภาพด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้เอามาแต่งให้เป็นตัวอย่างนะครับ จะไม่ทำให้ไม่ดีนะ <laughs> ต้องขออนุญาตก่อนครับ จะไม่ได้แต่งให้ไม่ดีนะครับ แต่งให้สวยนะครับ โอเคครับ อ่ะ เราเปิดมานะครับ รูปนะครับสำหรับ Meitu มันจะมีตัวเลือกตรงนี้ครับ คำว่าตัดต่อรูปภาพเดี๋ยวผมเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเลย อ่ะหน้านี้ใช่ไหมไปที่ตัดต่อรูปภาพครับ แล้วก็เลือกรูปมานะครับ ผมเปิดแล้วซูมหน่อยนะครับ จะได้เห็น นะครับ ทีนี้ เลือกคำสั่งครับ คำสั่งที่ผมจะใช้นะ จะเป็นคำสั่งปรับแต่งครับ ขวาสุดครับ กดเข้าไป ปรับแต่งมันก็จะมีตัวเลือกมานะครับ ให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับทีนี้ที่ผมจะใช้นะ ผมจะ เนี่ยเดี๋ยวลอง makeup ก็ได้ makeup คือการแต่งหน้าแต่งตาครับ ถ้าอยากจะแต่งก็แต่งเพิ่มครับ แต่ว่ารูปนี้นะครับ รูปเจ้าของรูปแล้วน้องแต่งหน้ามาแล้วครับ ก็สวยอยู่แล้วนะครับ เราจะไปตรงแปลงโฉมเลยครับ แปลงโฉมนี่คือ มีทั้งเนี่ย รูปทรง คิ้วตาจมูกปากครับเดี๋ยวผมจะ แก้ ทรงหน้านะครับ ให้เรียวหน่อย อ๋ออันนี้กดหน้าลงมาได้ด้วยครับ เปลี่ยนทรงหน้านะครับอันนี้ไม่เอาเดี๋ยวมันจะผิดรูปไปนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แปลงโฉมนะครับ แล้วก็ เลือกเป็นนี่ครับ หน้ากว้างครับปึ๊บหดขึ้นมาหน่อย น้องก็จะหน้าเรียวๆนะครับ ไม่ต้องเรียวมากเดี๋ยวจะโดดนะครับ นี่ก็โหนกแก้มปึ๊บหดเข้ามานะครับ ครึ่งล่างปึ๊บ หาไว้อย่างเดิมดีกว่า ลองเล่นดูครับ ลองปรับดูครับ แล้วก็ซูมปรับซูมปรับครับคางคาง ไม่เอาไม่เอาเท่าเดิมเนี่ยคางไว้อย่างเดิมครับศูนย์ปึ๊บ กรามนะครับ ปึ๊บ เอาไว้อย่างเดิมเลยอ่ะประมาณนี้นะครับ ได้ไหม เดี๋ยวหดหน้ากว้างไปอีก เรียวๆหน่อยไม่ต้องเรียวมากครับเดี๋ยวมันจะ ดูโดดไปครับคิ้วนะครับอยากแก้ทรงไหมเพื่อนก็แก้ได้ครับอยากจะให้มันขึ้นประมาณไหน ผมว่าน้องน่าจะ คิ้วชี้ๆน่าจะน่ารักครับตานะครับ สามารถที่จะปรับตำแหน่งได้ครับผมเอาไว้อย่างเดิมครับจมูกนะครับ สามารถดึงลงมาได้ครับนี่ดึงจมูกลงมา เอาไว้อย่างเดิมดีกว่าครับทรงจมูกเดี๋ยวหน้าเปลี่ยนปากนะครับ ผมเอาไว้อย่างเดิมครับถูกไปครับอันนี้คือได้โครงหน้ามาแล้วฮะ โครงหน้ามาก่อนแล้วก็มาหุ่นครับ หุ่นก็มันจะมีคำว่าหุ่นเพียวครับหุ่นเพียวก็ คือมันจะเป็นเหมือนให้เราเลือกภูกันแล้วก็แตะแบบนี้ครับดึงเข้ามาครับ มันก็จะดึงเข้าไปครับเหมือนระบายครับเหมือนระบายเหมือนแบบดึงเข้าไปแบบนี้ดึงปุ๊บมันก็จะโค้งตามที่เราดึงนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า ใช้อีกแบบดีกว่าครับอันนี้มันเหมือนแมนนวลครับแต่ถ้าอัตโนมัติจะมีอีกอันหนึ่งครับชื่อว่า รูป ทรงรูปร่างครับมันจะอยู่แถวๆนี้นะไล่มาทรงรูปร่างปุ๊บ ทีนี้ AI มันจะคำนวณครับหาเอวหาหน้าอกนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยว อันนี้โอ้อันนี้มันซูมไม่ได้ครับไม่เป็นไร สูงขึ้นไม่เอาครับเอาร่างกายครับร่างกาย นี่ครับดึงอันนี้คือเอวครับมันเป็นภาษาจีนครับ ไอ้ตรงร่างกายอันที่สองมันเป็นเอวครับเนี่ยดึงได้เลยเพื่อนๆก็ดึงเลย สุดประมาณนี้ครับผมเอาสุดเลยมันก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ เกือบสุดอีกอันนึง อันนี้หน้าอกเอ้ยอันนี้แขนครับแขน เห็นไหมครับช่วงแขนจะเล็กลงครับ ดึงให้แขนเล็กลง นะครับ คอและไหล่ครับอันนี้คอและไหล่ดึงสิ ให้หดมานิดนึงครับ อันนี้อะไร ไหล่เอาไหล่ แต่ว่าหน้าจะต้องเป็นรูปหน้าตรงครับอันนี้หน้าอกครับเสริมให้น้องหน่อย ปรับสุดเลยครับต้องขอโทษน้องนะถ้าน้องมาเห็นครับอันนี้พี่ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ไม่ดีนะทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆมาแต่งรูปกันนะครับน้อง อันนี้เส้นไม่เอาครับมันเหมือนเป็นลายซิกแพคครับ เสร็จแล้วครับ ดู before after before ครับ after เห็นไหมครับ before after แต่ว่า มันจะมีปัญหาถ้าเราปรับมากนะครับบ้านมันจะเบี้ยวครับอันนี้ต้องระวังครับเวลาแต่งก็ดูด้วยครับว่ารอบข้างมันเป็นยังไงครับแต่ว่าถ้าวิธีแก้ที่ผมจะใช้นะผมบันทึกก่อนเลยละกันบันทึกคือผมเอานี้แหละ แล้ว กลับมาที่ มันบันทึกมาแล้วครับ เปิดมาอีกที ทีนี้ ไปใส่ แก้ไขครับ แล้วก็ ไปที่ฟิลเตอร์ครับ ผมจะใส่ฟิลเตอร์ครับ นี่ใส่เป็นตัวนี้ครับที่มันเบลอครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่ตัวไหนก็ได้ครับ ผมก็เลือกใส่ที่มันแบบเบลอให้ แล้วก็เบลอแม่งเบลอไปเลยครับ จบ นี่ครับ เบลอข้างๆเลยครับ จะได้ไม่ต้องเห็น นี่ครับ อย่างเงี้ยไปเลย <laughs> จะได้ไม่ต้องรู้ว่าเราบ้านเราเบี้ยวครับ เบลอหลอกไปครับ แล้วตรงนี้ก็ใส่หน้าเนียนไปเลย นี่ครับ มันปรับได้2แบบ ปรับฟิลเตอร์กับความงามครับ ผมก็นี่เลย เบลอไปเลยครับ จบไป <laughs> เห็นไหมครับ เป็นฟิลเตอร์ตัวเบลอครับ ชื่อว่า SF2 ครับ ลองหาดูครับ มันจะมีอยู่เป็นตัวฟรีครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว และนี่ก็คือ การแต่งครับ การแต่งรูปให้ผอมครับ แอปแต่งรูปให้ผอมคือใช้แอป Meitu ครับ ส่วนวิธีการแต่งผมก็รีวิวไว้แล้วนะครับ และต้อง ขอโทษน้องด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ขอโทษเจ้าของรูปด้วยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นคนไทยนะ คือไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ไม่ดีนะครับ คือจะทำให้สวยขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆมาลองทำตามนะจ๊ะ โอเคครับ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย